โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ วันนี้กลุ่มของผมจะมาสอนใช้ Dobot magician นะครับ วันนี้เราก็ได้โจทย์เป็นการวาดรูปกับการเขียนตัวหนังสือนะครับ ก็ขั้นตอนแรกครับเราก็ตั้ง ตัวของ Dobot แบบนี้นะครับ เอาปากกามาใส่ครับตรงนี้ แล้วก็เซตกระดาษให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เอาสาย ปรินเตอร์ครับพอร์ต USB ครับมาเชื่อมกับคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เปิดโปรแกรม Dobot Studio นะครับ แล้วเราก็ ถ้าเราเสียบสายเรียบร้อยแล้วครับ ให้เรามากดตรงนี้นะครับ Connect นะครับ โอเคครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกเป็น Paint นะครับ เพราะว่าเราจะวาดรูปนะครับ โอเค หลังจากเราเลือกแบบนี้ครับ นี่ครับ เราก็จะมา ดูกันนะครับ ขั้นแรกเราจะเอารูปขึ้นมาก่อนนะครับ ให้เราไปกดตรงนี้ครับ Open นะครับ แล้วเราก็หาไฟล์รูปนะครับ
ใช่ไหมเดสก์ท็อปล่างสุดล่างสุดนั่นนะ ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ครับ แป๊บหนึ่งครับ
ที่มันขึ้นรูปนั่นน่ะเออ
โอเคครับ ให้เราเลือกรูปนี้ครับ เป็นไฟล์ SGV นะครับ โอเค แล้วก็ได้รูปนี้ครับ แล้วก็ ตั้งสัดส่วนมันตามที่ต้องการนะครับ ถ้าเป็นสีฟ้าก็คือพร้อมวาดนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค เราจะตรงนี้ แล้วเราให้กดตรงนี้นะครับ นี่ครับ ให้มันตั้งจุดตรงกลางครับ นี่ครับ หุ่นยนต์ก็จะเริ่มตั้งค่านะครับ แล้วเราให้มันตั้งค่าแกน Z ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่รู้ค่าเราก็กด มันก็จะ เลื่อนขึ้นนะครับ นี่ครับ กดไปเลยครับ โอเคครับ เราก็ดูไปเรื่อยครับว่า มันถึงค่าที่เราจะวาดหรือยัง นี่ครับ มันจะอยู่ตรงนี้ เราต้องดูตรงนี้ครับ โอเคครับ อีกนิดเดียวครับ โอเค ตอนนี้น่าจะได้แล้วนะครับ ถ้าเราได้ขนาดของมันครับ เราก็กดตรงนี้เลยครับ Start ก็จะเริ่มวาดรูปนะครับ กดเลยครับ อ้าว ผิดเทคนิคนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่ถูกต้องนะครับ โอเคครับ เรามาดูวิธีที่ถูกต้องจริงๆนะครับ โอเคครับ โอเคครับ กด Auto Z นะครับ เพื่อเป็นการ save จุด checkpoint ของมันนะครับ โอเค แล้วลองกด Start ดูนะครับ โอเคครับ ก็จะเริ่มวาดครับ อย่างสวยงามนะครับ แต่หมึกไม่ออกนะครับ หมึกหมดหรือเปล่า เรามาตั้งใหม่นะครับ เมื่อกี้รู้สึกมันจะหมึกไม่ออกนะครับ ไม่รู้ว่าหมึกหมดหรือว่า เพราะอะไรนะครับ น้องก็วาดเสร็จแล้วครับตบมือให้น้องหน่อยครับ โอเคครับถ้าจะให้ วาดหรือเขียนนะครับถ้าให้น้องเขียน นะครับเรามาดูขั้นตอนเขียนครับ ให้เรามาที่นี่ครับ import นะครับ input text นะครับแล้วเราเขียนที่เราต้องการนะครับวันนี้เขียนว่า technocom นะครับ โอเคครับ แป๊บหนึ่งนะครับ technocom นี่ครับคำภาษาไทยเลยได้ครับภาษาไทยก็ได้ครับแล้วกดโอเคนะครับนี่ก็จะมีคำว่า technocom มานะครับ นี่ ขนาดใหญ่ไปนิดนึงก็ปรับให้เล็กลงหน่อย แบบนี้ครับแล้วเราก็กดเหมือนเดิมครับกดตรงนี้เลยครับ นี่ครับให้น้องหาจุด
ทับกันนะดี
ศูนย์กลางนะครับ น้องจะวาดทับไหม
จะเหลือเหรอ เปลี่ยนกระดาษดิ รอก่อนรอก่อน
โอเคครับเปลี่ยนกระดาษสักครู่นะครับโอเคนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนกระดาษนะครับเราก็มาตรงนี้ครับจัด position ที่ต้องการจดเนี่ยครับตรงนี้ผมจะปาให้กึ่งกลางนะครับแล้วมากดตรงนี้นะครับ นี่ครับมันก็จะน้องก็จะหาจุดกึ่งกลางที่จะวาดครับแล้วเราก็มาปรับค่า z กันใหม่นะครับ นี่ก็กลับแบบเดิมเลยให้ปากกา กดนิดนึงนะครับ เพื่อให้หมึกมันออก ใส่สดเกินไปครับ โอเคแล้วเราก็กด Auto Z นะครับเพื่อแบบ save แล้วเริ่มเลยครับปึ๊บ โอเคครับเริ่มแล้วครับ นี่ครับมาแล้วครับ โอ้ลายเส้นสวยขึ้นนะนี่ โอเคครับ ดูผลงานของน้องครับ นี่ครับเขียนได้ สวยสดงดงามมากเลยครับลายเส้นมีความมินิมอลน่ารักมาก โอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับกลุ่มผมนะครับในการใช้ Dobot magician ในการวาดหรือว่าเขียนนะครับก็ขอจบแค่นี้ครับขอบคุณครับ